สวัสดีจ้า พี่น้องมองป่าทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือเราจะพามาชมบรรยากาศนะจ๊ะตอนเช้าๆที่นครพนมนะจ๊ะเราจะไปดูเรือไฟกันนะจ๊ะเรือไฟตอนตอนที่ไม่มีไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปดูการทำงานของพี่ๆทหารนะจ๊ะเจ้าหน้าที่เขานะจ๊ะเขากำลังจะลากเรือไฟกลับไปนะจ๊ะเพื่อนๆไปรับชมเลยจ้าคลิปนี้จะไม่มีเพลงแต่เพื่อนๆเพียวๆเลยค่ะ ที่เรามองเห็นไกลๆอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ซากเรือไฟสามลำนะคะ เรือไฟตอนกลางวันนะคะตอนเช้าอะค่ะที่ยังไม่มีไฟอะค่ะ อยู่ไกลๆนะคะเราจะเดินไปดูใกล้ๆนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นรถไหมเห็นเรือไหมคะ เรือนะคะพี่ๆทหารเจ้าหน้าที่เขาจะมานำ ซากเรือไฟกลับไปจุดตอนเย็นอีกทีนึงนะจ๊ะตอนที่เห็นตอนนี้คือสามลำนะจ๊ะเราจะไปดูใกล้ๆกันนะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะไม่มีเพลงไม่ดูมีดนตรีใดๆทั้งสิ้นนะคะจะให้ดูบรรยากาศเสียงคลื่นเสียง น้ำโขงเสียงนกเสียงกา บรรยากาศแบบเพรียวๆเลยค่ะเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนครพนมเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะคะตอนนี้ก็อากาศกำลังดีนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนะคะไม่มีแดดสักแอะเลยค่ะบรรยากาศเป็นใจมากในการเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทำยังไง เพื่อจะเอาเรือไฟกลับไปฝั่งนู้นเพื่อจะจุดไฟตอนเย็นมาให้เราชมที่สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆเบื้องหลังการ การทำการลากเรือไฟกลับไปเพื่อจะให้ความสวยงามอะค่ะ ว่าตอนที่มันไม่ไม่มีไฟสภาพเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ไผ่ธรรมดาธรรมดา นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือบทเรือไฟนะจ๊ะ ซากเรือไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่เขาลอยกันกลางคืนนะคะ ตอนเช้าเขาก็จะมาจอดอยู่แถว ท้ายเมืองนะจ๊ะ และนี่คือเจ้าหน้าที่นะคะ เขากำลังจะ มาลากเรือไฟกลับไปนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อจะปล่อยตอนเย็นนะคะนะคะ นี่คือซากเรือไฟสามลำนะจ๊ะเพื่อนๆ เขาน่าจะลากไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะนี่คือซากเรือไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่คือเรือไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วนี่เห็นไหม นี่คือเรือไฟที่สวยงามนะจ๊ะ เจ้าหน้าที่เขากำลังจะลากนะจ๊ะเพื่อนๆ ลากกลับไปปล่อยตอนเย็น บรรยากาศตอนเช้าริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ไม่มีแดดเลย ท้องฟ้าปิดสนิท เหมือนฝนจะตกลำไรนี่นะคะ นี่นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศ เจ้าหน้าที่ พี่ๆเขากำลังจะเลือกเรือไฟกลับไปปล่อยตอนเย็นนะจ๊ะ นครพนมอากาศกำลังดีนะคะเพื่อนเริ่มเย็นแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆฝั่งที่เรามองเห็นไกลๆโน่นเลยน้ำโขงไปนี่คือสปป.ลาวนะจ๊ะเพื่อนๆประเทศเพื่อนบ้านของเรานะจ๊ะเพื่อนๆมองดูเหมือนใกล้เลยนะแต่ไกลนะคะเพื่อนๆมองดูอย่างนี้เหมือนอยู่อยู่ใกล้นิดเดียวเองซากเรือไฟลำแรกกำลังจะออกไปนะเพื่อนๆดูดูพี่เขากำลังกำลังลากไปนะจ๊ะเขาใช้คำว่าลากใช่ไหมก็ใช้คำว่าลากเนาะลากเรือลากเรือเรือลากเรือถ้าเกิดเรามองไกลๆนะคะถ้าเรามองเห็นน่าจะเป็นพี่ทหารนะจ๊ะจากหน่วยนปขหรือเปล่านี่คือไม่แน่ใจนะจ๊ะแต่เท่าที่เรามองตาเปล่าที่มองไกลๆนะจ๊ะน่าจะเป็นพี่ทหารนปขนะจ๊ะเว้ยนะตามแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็ทีมงานของเขานะคะมาพาเรือกลับไปที่แถวๆนู้นน่ะหลายกิโลนะคะเขาต้องลากกลับไปเพื่อจุดตอนเย็นนะจ๊ะเพื่อเรือไฟจะได้สวยงามตอนเย็นค่ะประมาณทุ่มหนึ่งนะจ๊ะงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะจ๊ะใช่ไหมใช่สิอืมพูดเองตอบเองเรือไฟที่เราเห็นนี่คือเป็นเรือไฟโชว์ของจังหวัดนะคะเพื่อนๆของจังหวัดและของหน่วยงานจ้ะทุกปีจะเป็นเรือไฟแบบแข่งขันของแต่ละอำเภอจะทำเรือไฟมาแข่งขันกันนะคะมีรางวัลอย่างเงี้ยว่าจังหวัดไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเป็นเรือไฟโชว์ของจังหวัดของหน่วยงานต่างๆเพราะว่าช่วงนี้โรคกำลังระบาดเนาะเพิ่นก็เลยพากันเฮ็ดน้อยๆนะประมาณสามสิบเมตรนี่ล่ะแล้วก็อันมีเรือมีหลายทุกมื้อมื้อละสองสามลำประมาณนั้นเพื่อนบอกว่าจะให้แบบคนประชาชนหรือว่าชาวบ้านมาแบบว่าทยอยกันมาบ่ให้ไผบ่ให้ประชาชนหรือชาวบ้านมาหุ่มพึกกันจังซี่นะเพื่อย่านโรคมันระบาดเนาะแต่คือว่าอะไรเนาะเหิงๆมีงานเทื่อหนึ่งก็มาหลายคือเก่าตามที่เฮาย่างเบิ่งที่คลิปก่อนๆเนาะก็บ่แม่นว่าสิน้อยเด้อล่ะแล้วก็ยังหลายคือเก่าอยู่แต่ก็ยังแต่แต่แต่ทำแต่ว่าอันเป็นช่วงไหลเรือไฟอีหลีนะเมื่อเมื่อไหลเรือไฟอีหลีนะวันออกพรรษาของทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยรถติดตั้งแต่หนองญาติเนาะเพื่อนๆอืมถ้าเกิดเป็นรถรถยนต์นี่ข้อยเคยย่างตั้งแต่ไอ้หยังเกาะสนามกีฬาเอารถไปจอดไว้สนามกีฬาแล้วก็เข้าไปกับญาตินะตั้งแต่สนามกีฬาย่างมาจะว่าจักกิโลจนฮอดริมโขงเพื่อสิฮอดริมโขงมันบ่มีหม้องจอดถ้ามอเตอร์ไซค์พอเจียบพอพอเสียบพอเสิร์ฟได้แน่แต่ตอนนี้ก็ยังพอก็ยังพออยู่เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ย่างบ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือว่าแหละวนสองสามรอบก็ยังบ่มีหม้องจอดคือเก่า เพราะหยัง เพราะเหิงๆมีงานเทื่อหนึ่งซี้น่ะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ไผก็อยากมาเบิ่ง อากาศมันก็เริ่มเย็นๆนำแหน่ครับ เขาก็พาลูกพาหลานมาหาเลาะเบิ่งเรือฟอกเรือไฟมาเล่นมาหัวมาหาซื้อจับจ่ายซื้อของของหลาย คือเก่า คนก็หลายคือเก่านั่นแหละ ว่าพื้นว่าสิให้คนมาน้อยก็บ่น้อยเด้อจ้ะเด้อ ก็หลายคือเก่า แต่อาจสิบ่หลายเท่ามื้อไหลเรือไฟใช่ไหม เพราะงานทุกปีงานสิจัดอยู่ศาลากลางนำ เนี่ยก็ริมโขง ซุมื้อนี้บ่มี มีแต่ตรงตรงแถวไอ้คนเดินกับไอ้หน้าตลาดคนจีนมาฮอดฮอดฮอดพ่อปู่ แค่บ่กี่บ่บ่บ่ไกล ของขายก็บ่หลาย เขาขายก็สิให้แต่คนนครพนมที่คือเขาว่าซั้นนะ คนนครพนมแล้วแม่ค้า อั่น นั้นมาขาย แต่ว่าสมัยก่อนที่ว่ามันยังบ่มีโรคระบาดน่ะ แม่ค้าพ่อค้าทั่วประเทศ
นี่นะคะเพื่อนๆ พี่ๆทหาร เขากำลังจะเอาเรือกลับไปนะคะเพื่อนๆ เบื้องหลังความสวยงาม เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กลับไปเพื่อจะปล่อยตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรนะข้างล่างก็เป็นถังน้ำมัน แล้วก็เป็นไม้ไผ่ แล้วก็มีตะเกียงก็คือใช้พวกกระป๋องกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะจ๊ะ ก็จุดขึ้นมาเป็นดวงเป็นดวงเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือเบื้องหลังนะจ๊ะ ที่เขาจะเอาเรือไฟกลับนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ลำที่สามนะจ๊ะ นี่ลำที่สามกำลังจะออกนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ นี่คือลำที่สามจ้ะเพื่อนๆกำลังจะออกจากท่าเราพามาดูความสวยงามเรือไฟลำที่สามเรากำลังจะออกจากท่านะจ๊ะเพื่อนๆ
ที่เราเห็นอยู่ริมตลิ่งนะเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นคือเรือนะคะเรือพวกหาปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาวประมงอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาก็นอนในเรือนะคะเพื่อนๆเนี่ย นั่นคือบรรยากาศนะจ๊ะฝั่งลาวนะจ๊ะสปปลาวฝั่ง ฝั่งพี่น้องเรานะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดูเหมือนจะใกล้เลยนะเพื่อนๆแต่ไกลมากนะจ๊ะดู บรรยากาศบ้านเขาคงจะดีเหมือนกันเพราะว่าบ้านเขามี ภูเขาเยอะนะคะดูเพื่อนดูสิ เลยเข้าไปแล้วก็คือภูเขานะคะ น่าจะอากาศดี นี่นะคะเพื่อนๆเราจะพามาชมตอนเย็นนะนะคะเพื่อนๆเรือที่พี่ๆทหารเขาลากมาจะมาจอดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะตอนนี้เขาก็จะมาจุดไฟนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไฟที่ เรือที่เราเห็นนะคะพอมาจุดไฟก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆยังเห็นไหมยังเป็นไม้ไผ่อยู่ข้างหลังข้างหน้าก็จะเป็นกระป๋องพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จุดไฟตะเกียงค่ะจุดทีละดวงทีละดวงนะคะเพื่อนๆ เรือไฟที่เราเห็นเมื่อเช้านี้นะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็จะลากมาแล้วก็มาจุดตรงนี้นะจ๊ะเขาก็เริ่มจุดไปเรื่อยๆนะตอนที่เราถ่ายนี่คือประมาณสักทุ่มกว่าๆนะจ๊ะ โอ้ยไม่ใช่สิหกโมงกว่าๆเลยจ้ะเพราะว่าเรือไฟเขาจะออกทุ่มหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ เรือไฟขบวนลำแรกจะออกทุ่มหนึ่งนะจ๊ะวันนี้รู้สึกว่าจะมีสองลำนะจ๊ะ เขาจะสลับสลับกันนะคะวันละลำวันละสองลำหนึ่งสามลำวันนี้สองลำวันพรุ่งนี้สามลำอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
สิบห้าเมตร ประดับดวงไฟ หกพันห้าร้อย ดวงโดยไม่ใช้ ไฟฟ้าแม้แต่ นิดเดียวครับ สังเกตได้เลยครับ นี่คือดวงประทีปธรรมชาติ มันจะมีความ สุขสกาว และมีความเคลื่อนไหวและยิบระยับในตัวเหมือนมีชีวิตชีวา ซึ่งแตกต่างจาก ไฟวิทยาศาสตร์ นี่คือเอกลักษณ์ของเราชาวนครพนม ตามมาด้วยเรือไฟลำที่สองกำลังจะออกจาก ริมตลิ่งนะครับ ลำที่สองนี้เป็นเรือไฟที่ค่อนข้างที่จะ ทันสมัยหน่อยนะครับ เราทำเรือไฟแบบโบราณมาก็มากแล้ว ยังไม่มีการทำเรือไฟแบบร่วมสมัย สังเกตได้เลยครับว่าจะมีรูป เครื่องบินนะครับ รูปเรือดำน้ำ สาเหตุที่ทำเป็นรูปเครื่องบินนี้พวกเราคิดแล้วว่า อนาคต สนามบินนครพนมก็อาจจะเป็นสนามบินนานาชาติ ในวันข้างหน้าดังนั้นเราจึงทำ เรือไฟเป็นรูปเครื่องบินเพื่อให้เข้า
คำขวัญประจำจังหวัดนครพนม
อากาศดีนะจ๊ะเพื่อนๆลมแรงมาก ฟังเสียงลมนะจ๊ะเพื่อนๆ
พระธาตุพนมค่าล้ำ
นั่นคือไข่พญานาคนะจ๊ะยิบยิบระยับนั่นคือไข่พญานาคนะจ๊ะ
วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย
นี่คือเบื้องหน้านะจ๊ะ
เรือไฟโสภา
เบื้องหน้าที่สวยงามกับเบื้องหลังที่เมื่อเช้าเราพาไปดูต้นคลิปนะจ๊ะ
งามตาฝั่งโขง
จะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ ตอนกลางคืนว่าจะไม่ใส่เพลงนะคะ บอกขั้นต้นคลิปว่าจะไม่ใส่เพลง แต่มันไม่ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงต้นฉบับติดเพลงค่ะ เพราะว่ามันมีร้านอาหารริมโขงนะจ๊ะเพื่อนๆก็เลยต้องตัดเพลงทิ้งนะจ๊ะ ก็เลยต้องเอาเสียงพิณมาใส่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าตอนเย็นร้านอาหารเขาเปิดเพลงเสียงดังมาก เพลงเข้ามาเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ ก็เลยต้องเอาเสียงพิณมาใส่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะจ๊ะ ชมบรรยากาศริมโขงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรือไฟเรากำลังจะเคลื่อนตัวมาผ่านพระจันทร์ไปทีละช้าๆ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ งามบ่พี่น้อง งามเนาะเบิ่งแหน่โถ พระจันทร์เต็มดวงแล้วมื้อนี้เด้อ สิบห้าค่ำเด้อจ้ะนะ เลื่อนไปทีละช้าๆ เป็นภาพที่สวยงามมากนะจ๊ะ นานทีปีหนเด้อจะได้เบิ่งแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจบคลิปมื้อนี้นะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ มาไหว้ปู่นะจ๊ะ ศรีสัตนคราชนะจ๊ะ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะจ๊ะ พรใดอันประเสริฐขอให้เกิดกับทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆ โชคดีมีชัยนะจ๊ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนจ้า อยู่สายอยู่ทางใกล้ทางไกลก็ได้ เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ขอพรเอาเด้อ ขอให้ปู่รักสมรักษา ไปใส่มาใส่ก็ให้ปลอดรอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ขอพรเอาเด้อ ยกมือไหว้เอาเด้อ อยู่ใส่ก็รำลึกถึงปู่ เพิ่นก็สิไป เฮารำลึกถึงเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ ถึงเฮาบ่ได้มา แต่เฮาอยู่ในใจเฮา เฮารำลึกเอา อันอันนี้ อันใดดี อันใดงามก็ได้ คิดเอาในใจเฮานี่แหละ มันก็สิขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ ที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ